ตั้งใจตั้งใจไปตบมันเลย สมัยหนึ่งก่อนโควิดแล้วในชุมชนมันก็มีเกี่ยวข้องยาเสพติดเยอะแล้วอยากให้ทุกบ้านทุกบ้านมีงานการทำคนในชุมชนคนในชุมชนมันหลายหลังคาเรือน มารับรถกันยี่สิบกว่าคนเนี่ยได้วันละพันกว่าบาทเขาดูแลครอบครัวได้ถูกไหมครับมันจะมายึดอย่างนี้มันยึดไม่ได้แต่มายึดรับรถจะเอาทหารมาลูกน้องนักเลงมาใช่ไหม ผมก็ไม่ยอม สาวโต้งโดนยิงสาวโต้งนี่ครับเป็นน้องรักผม เราคบคบกันแบบพี่แบบน้อง ถ้าเขามาพูดว่า ไอ้สาวโต้งโดนยิงนี่ ต้องรองเท้าไปหนุนหัว เอาเอารองเท้าไปหนุนหัวไม่ให้นอนสบายแบบนั้นหรอกมันพูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ปล่อยให้กฎหมายลงโทษเขา
ก็เรา กฎหมายมันช้าใช่ไหม
มึงอยากจะมาเอาซีนกูโทษนะผมก็เห็นมีคนของมันอ่ะถูกไหมอ่ะเตรียมถ่ายคลิปอะไรของมันนะนะช็อตไหนอะไรผมก็เห็นอยู่ไอ้ตัวนั้นเตรียมเพียงแต่มุมมันไม่ได้หรืออะไรนะตรงนี้ภาพมันหลุดออกมามันก็อาจจะหลุดจากข้างในร้านนะกล้องวงจรปิดในร้านก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่มันดูดออกไป
มองว่าบังนัดเนี่ยสร้างคอนเทนต์ตบหน้ารองเพื่อออกโทรทัศน์
ก็ก็ ก็ก็มัน มันจะให้มองเป็นอื่นไหม